การพับแป้นร้อยมาลัย ฉีกใบตองกว้าง1 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้ว ความยาวสุดใบตองจำนวน2ชิ้น วางโคนใบตองทับกันหงายขึ้น พับใบตองที่อยู่ด้านล่างขึ้นทับด้านบน แล้วพับใบตองอีกชิ้นขึ้นทับกัน สลับไปมาจนเกือบสุด สอดใบตองส่วนที่เหลือทั้งสองด้าน เก็บไว้ด้านในทบพับ จะได้แป้นสำหรับร้อยมาลัย